คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทิดทีละหนอกมาแล้วนะครับวันนี้มากับค่าย PMG 88 มาในเกมแมวเหมียว ทุน 1,000 ครับวันนี้มา เริ่มกันเลย ขี้เกียจขี้ฟัน ดู 1,000เฮ้ย
อ๋ออันนี้
ลงไง เอา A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  วันนี้อ๋อ
ผมก็เพิ่งเห็น
สวย สวย ดูกันสวย ลงสิ มาดูนะครับ50 ทีเบ็ด5 บาทจะ แตกไหมพัดแตกไหม เบ็ด5 บาทแตกไหม อะไรอ่ะ เอาให้ดีๆกับทิศดิ ซูชิซูชิซูชิ ซูชิพัด คอมโบไม่ค่อยมาเลยนะ36เหลือ36ทีวิกองเอาละครับวายยืนแมมแมมดูยังไงคูณแจ็คไงโถยเวน ฮึ เอา รอไปเกือบ20ทีแล้วเอา ไม่แตกเดี๋ยวกูตบ เละแล้ว รอทิศแล้ว20ทีเงียบ คิง เอ เข้าปั้นโถยหายัด เฮ้ย อย่างเงียบนะปัก ปัก ปักเฮ้ยว่าวซะจะแตกกันเนี่ยเอา พัด แมม แจ็คยืนคู่ยืนปุง ดอกนี้ให้กูมา20มึงบ้าป่ะเนี่ยแมม ยืนคู่ คิง คลิง โถยเวน ไอเวนตะไล เอาเอต่อเนื่อง ต่อเนื่อง30ทีแล้วเหลือ20ที แตก
อะไรนี่วะ
แตก
เดือมังนอก
แตก แตกวาวขนาดนี้แตก โอ้โหไม่ลงเลยนะครับ5 บาทแตกไหมแตก ติดปลายงวง ลง เอา ยังอยู่ที่ทุน1,000นี่เอา135แล้วเอาเอเอาแหลกเละเอาเอาวายคู่เอาเอา เอาเฮียอะไรวะเนี่ย เอาอะไรเนี่ยเอามันหน่อย200 200 อุ้ยวายดอกนี้40ทีแล้ว5 บาท เอ เวน10เวนเอา ว้าวเอาคิง อะไรเนี่ยแมม แมม ซูชิก่อนแล้วแมมมิเอาไม่ได้นี่หว่า10อยู่นู่นแล้ว ปัก เอาคูณคูณ คูณ ดูเพื่อความบันเทิงอะเนี่ย เอา รอซะจะ50ทีแล้วเอา1,000เอา4ทีเอา3เอา2เอา เหลือทิ้ง วิ่แผงนี้ ก็ลงเยอะดีนะเนี่ยค่ายเนี้ย ลงดีๆดีๆ ทีสุดท้าย รอ10ซะอีกหน่อยแกกระเลียนแกกระเลียนหน่อย โอ้ อะไรกันวะเนี่ย ต้องเพิ่มเบ็ด10 บาทให้มันรู้ซึ้งให้มันรู้ซึ้งทะลึ่งกระทิตให้มันรู้ซึ้งทะลึ่งกระทิต10 บาทเบ็ด ว้าว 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 ว้าวโอ้ยถ้าออกซูชิปิดแตก ปิด โถ่เอ้ย ยังอยู่ที่1,000ตอนนี้ยังไม่เข้าเนื้อทุกคน ดูนะผมจะแตก ผมว่าวซะจนจะแตกกันเนี่ย เอ เบ็ด10 บาทยังไงสำแดงดิ มึงโชว์ให้เขาดูดิ แม่งเอ้ย ไปละ10ที11ทีคูณ2คูณ2ยังไงเนี่ยยังไง ปัก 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 ไม่เห็นหน้า scatter 3-4ตัวหายเลย ยาว ยาว ยังอยู่ที่ทุน1,000ครับยังไม่เข้าเนื้อนะทิศยังไม่เข้าเนื้อนะทิศยังไม่เข้าเนื้อนะ แดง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 แถวหน้า แหม่มมาก่อนคูณ2ไปอีก bet 10 บาทจะมีอะไรน่าตื่นเต้นไหม bet 10 บาท bet 10 บาท โถยเวน ไปที่ A ไปที่ A เฮ้ยยอดไม่ขึ้นไม่ตกเงี้ยเอามันนะเนี่ย แต่ไม่เอาเล่นเป็นเพื่อนเจ้าดีกำไรอยู่ไหน ค่าข้าวผม ทิศไม่ไหวแล้วนะ ทิศแล้วปวดหัว วายดอกนี้ แมม เมียม เมียม เอ สวย โอ้อะไรวะเนี่ย ลงสวยๆสวยๆเฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยเข้าปั้นโอ้ยเค อะไรเนี่ยโอ้ยไม่ลงเลยเข้าปั้น ที่ชักจะเหนื่อย ไอ้ห่าเอ้ยลงงี้ ไอ้เวน มาง10 บาท10 บาทแมม แมมแมม เอาเอ้ยอะไรเนี่ยเน็ตทิศกระจายนะไม่ทำงี้ทิศนะ อย่าทำทิศ อย่าทำทิศจะเท่าทุนได้ยังไง11 10 บาท เอาแผงนี้ เอาเข้าปั้นโถยเวนสวย ทิศมองผิดไปหน่อยทิศมองผิดไปหน่อย โดนมากๆชักจะมึน สวยโอ้โห สวยไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลง ลง อะไรวะ จะลงอะไรเนี่ย A อะ A โอ้ย ชักจะเหนื่อย ไอเวนแจกกะทีงี้ แข็งเหมือนกันนะเนี่ยอีเหมียว ไอเวน900แล้ว เละแล้ว เข้าเนื้อมานิน เข้าเนื้อได้ยังไงเข้าเนื้อได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า ไป ลง พัดอะไรต่ออ่ะ โอ้โหไม่มีอนาคต เอาดีๆ ดีๆกับทิศดิดีๆกับทิศดิ เข้าปั้น เข้าปั้นรอไป40 นาทีแล้ว5ปาก4ปาก คูณ2โอ้3วี3คูณ4สวย ไปอีกหน่อยคูณ4 12 บาทเองเอาคูณ6แล้ว คูณ6เอา12 บาทคูณ6เอางั้นแน่เอาซูชิเอา ไอเวนหนักๆหน่อย โอ้ย ทิศละปวดหัว2โอ้ยแผงนี้ยังไงเนี่ยเอา ยาวๆวายยืนโถยเวนยืนนานๆนี้ เอาให้ดี10อีกทีปาก อีกทีปาก ไอเวนเอ้ยเรียบร้อย วันนี้ทิศขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไม่ไหวนะครับฝากติดตามช่องทิศทีละหนอกด้วยนะครับไปละครับ